อยากดูดซับได้ต้องมาฟัง ทำไมครูอ่ะทุกคนดูดซับได้ดูดเงินได้ดูดคือมันอะไรมันโอ้โหมันเวอร์แล้วถ้าคนไม่รู้จักครูจะบอกว่าเวอร์แล้ว ไม่เวอร์เลยค่ะ เราทุกคนนะคะมีแม่เหล็กมีจริงด้วยไม่ได้มีเล่น แต่บางคนดูดได้บางคนดูดไม่ได้บางคนบอกบังเอิญ เพราะคลื่นในสมองของคุณมันสามารถเป็นแม่เหล็กดูดแม่เหล็กก็ได้หรือคลื่นในสมองของคุณเป็นแม่เหล็กแต่คุณกลับส่งพลังงานไปดูดไม้ หรือคลื่นในสมองของเราเป็นแม่เหล็กแต่เราใช้งานไม่เป็นกลายเป็นคลื่นในสมองของเราเป็นไม้แทนเหล็ก คุณเข้าใจตรงนี้นะคะ มนุษย์เราค่ะเกิดมาพร้อมพลังงานวิเศษคือ พลังงานที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดได้ซึ่งมันอยู่ในสมองเราจึงทุกคนจึงเข้าใจว่าสมองสามารถดึงดูดอะไรก็ได้สมองยังไม่สามารถดึงดูดได้มันเป็นเพียงแม่เหล็กค่ะ มันเป็นเพียงคลื่นสัญญาณของแม่เหล็กแล้วมีทุกคนคนที่เกิดมายังไงก็มีคลื่นพลังงานนี้ค่ะทุกคนนักวิทยาศาสตร์เขาตรวจสอบแล้วแต่มันจะใช้การได้ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่มันจะทำให้แม่เหล็กของคุณ ดูดในสิ่งเดียวกันได้ทุกคน มีสิ่งเดียวและครูก็มั่นใจว่าหลายคนยังไม่รู้ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับพลังงานแม่เหล็กซ่อนอยู่ในเนี้ยทุกคนไม่มีใครไม่มีไม่ต้องผ่าตัดดูนะคะเพราะคลื่นพลังงานแม่เหล็กมันเกิดจากการขยับตัวของเส้นประสาทหรือเส้นสมองค่ะ เส้นสมองของคนเรานะคะทุกคนมันจะมีการขยับทุกวินาที เวลาคุณคิดบวกเยอะๆเวลาคุณมีความสุขยิ้มตลอดเวลาเรานั่งสมาธิแล้วครูบาอาจารย์ให้แสยะยิ้มนิดนึง เพื่อให้เพื่อจิตมันรับ แล้วหน้าเราอาจจะคุ้นชินกับการยิ้ม ไม่ได้เป็นกุศโลบายใดๆทั้งสิ้น แต่นั่นหมายถึงว่าเขาหรือครูบาอาจารย์เราหรือคนที่ครูไปเรียนมาทั้งหมดเขาบอกว่าเรามีแม่เหล็ก พลังงานแม่เหล็กทุกคนอยู่ในสมองแต่เราใช้ได้ไม่เท่ากันเพราะอะไรนี่คือกุญแจที่จะไขความลับให้คุณตลอดชีวิตเลย นั่นก็คือ พลังแห่งจิต ถ้าวันนี้คุณไม่มีพลังจิตเลยคุณไม่สามารถที่จะดันพลังแม่เหล็กออกไปแบบนี้ได้ เพราะมันจะกลายเป็นพลังไม้ มันจะกลายเป็นเหล็กที่หล่อหลอมเป็นไม้ด้านชาดูดอะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่บางคนมีคลื่นพลังงานแม่เหล็ก โอ้โหพร้อมจะดูด แต่พลังจิตไม่ได้เลย เพราะมันไม่จริงมั้ง ไม่เชื่อหรอก อย่างเราเหรอจะถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่างฉันน่ะเหรอจะมีเงินล้าน บ้าไปแล้ว อย่างฉันเหรอจะมีสามีเป็นมหาเศรษฐี โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไง เป็นไง แม่เหล็กนี่อยากทำงานหนักมาก แม่เหล็กนะคะทุกคน ความธรรมชาติของแม่เหล็กคือมันจะพยายามไปหาเหล็ก เหล็กดูดเหล็กอะค่ะ มันจะพยายามหาสิ่งที่มันสามารถดูดได้ ที่เป็นคลื่นพลังงานเดียวกัน แต่จิตไม่ถูกฝึก จิตก็จึงไปตัดกระแส สิ่งที่มันจะดึงเข้ามา เราจงให้จิตของเราฝึกเชื่อในสิ่งที่เราอยากได้ จบเลย นี่คือคีย์ง่ายๆเลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากดูดซับได้ คีย์ง่ายแค่นี้เองก็คือ คุณอย่าทำให้คลื่นพลังงานในสมองของคุณมันตายด้าน หรือมันเป็นท่อนไม้นั่นเอง ครูรู้มาตั้งแต่ครูเรียนแล้วทุกคน เราสามารถที่จะดูดซับยังไงก็ได้ ถ้าสมองเราคิดยังไงให้เอาจิตที่เราถูกฝึกไว้ดีแล้ว ไป support เขาให้ได้ ไป support สมอง เพื่อที่จะให้โลกภายนอกอะค่ะ มันถูกดูดเข้ามาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตัดขาเรา สิ่งที่มันเตะสิ่งดีๆออกไปจากเรา คือจิตของเราหรือใจของเรา นี่แหละค่ะ ครูบาอาจารย์ของเราจึงให้เราปฏิบัติธรรม จึงให้เราสวดมนต์นั่งสมาธิ จึงให้เราฝึกจิต เวลาอยู่นึกขึ้นได้ก็ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ อยู่เดินเดินไปดีกว่าเดินหายใจทิ้งฟอดฟอดฟอด เตะฝุ่นไป เสเตะฝุ่นมา ท่องสิทุกคน ท่องคาถามหารวย ใครชอบบทไหนท่องบทนั้น บทไหนถูกจริตท่องบทนั้น แบบโอ้ยไปตามคนนั้นไปตามคนนี้มั่วซั่วไปหมด สรุปไม่ได้สักบทไม่ได้ดีสักอันนะคะ เอาที่เราท่องมาแล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าอู้บทนี้แหละที่ท่องแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ